เย็นคักเลย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ยืนกับบ่
มันได้กินของทำพยานอิ่ม
อืม อืม
เด้อเด้อฤาษี
เราทำมายุด
บอกว่ามันจะเลยขับเดียวบ่
อืมแล้วกิน ตีสามตีสี่
แต่หมากไม่กินว่าเศร้า
มันมาตีห้ากันเนี่ย
อืม
หาลูกจ้างมาหลายนะ
บ่นอนคือกันเนาะ
เจ้าก็ไปจอบเรากันเจ้าบ่
ตื่นตีห้าครึ่ง
ฮู้จัก
อืม
ว่าสิหูกับว่าสิหูกับไปนอนหนาวเลย
นั่งเลย
อืม
ต้มมะโลตัวนี้บ่
นะครับ
ซิมจากสองโลหน่อยนะ
นี่มันหยังพุ่นน่ะ
เนี่ย เนี่ย
อืม
แบบนี้
ก็ก็บอก โอ้ยเจ้าก็บอกเขาเจ้าย้ำให้ก็ได้หรือ
โอ้ยล้มล้มแจ็คล้ม
เงาเลย
เย็บล้มหมกแจ็ค
ยาวมันหา
รุ่นเนี้ยนอนเลยไหม
ล้มไม่ต้องลุก
ปกติหอดป๊อกแปดได้บ่เนี่ย มันนอนเลย
แม่นเด้
อืม
ว่าซั่น
แซ่บบ่เด้อเว้ย แซ่บบ่
หอดไปสองหนีเลยนะนอนเลยนะแล้วก็มานอนเลยนะ
โอ้ อืม ม่วนสิเลยสัโอ้
โอ้
อืม
ร่วงหมดตัก
อืม
อร่อยเหลือหลาย
น้องใครดีมันพากับพ่อแจกว่ะ
อืม พัดหน่อยพุ่นเนาะแจ็ค
คนกินหน่อยเด้
อืม
หัวจะกินกระแสบเด้อ
เพิ่นก็คือว่าสิกินผู้เดียวละทีแรก
อืม
กันไปนำหมู่นี่ต้มไข่สู่หมู่กินซะดอก แนวแซ่บเฮ็ดกินผู้เดียวอยู่บ้าน
อืม
ไม่เกี่ยวมูว่าปลาป้องเราไป
บ่ห่อซ้ำ ตักกินของหมู่ อืม
อืม
ให้เอานะเอา
ไม่โทษบอกว่าเดี๋ยวว่าหยังหรอกบ่ฮู้จักหรอกนี่
บ่ได้หยังหรอก
บ่บ่บ่ข่อยบ่รู้จักหรอก
กินหลายเด้อจะจิ๋วเว้ย
อืม
เนี่ย
อืมเฒ่าแก่เจ้ายังใส่ดูอยู่
ยัง ผมเรื่อยตลอดอยู่ ย่างตลอด
แต่เบิ่งมื้อนี้ว้ายบ่หนีนะ
เป็นไงมันนี่
อืมมีหรอกครับเบิ้ง
หุ่นเป็นง้ออยากเสียงเว้ย
คุ้มเจ้าจนวินาทีสุดท้ายครับเบิ้ง
นี่ไปเต้คุณหิวยุงยุงมัน
คุ้มก็ทำแล้วคุ้มก็เฮ็ดตาม
อีกสิบนาทีนี่เอามาอีกบล็อกหนึงเลยบ่ต้องห่วง เพราะว่าสิแล้ว
อืม
เอาคือเราล่ะ
วัดใจมันอยู่
ไม่ก็แล้ว
นับถุงให้เราดิ
อืม
ถึงวินาทีสุดท้ายเลยเนาะ
มันได้พกครึ่งเลยค่อยนับคนเดียวทั้งเอายอด ให้ซุมแขก
ต้องเสิร์ฟดิ
ทั้งสืบทั้งเก็บทั้งโอ้ยหาง
ต้องเบิ่งดากอีห่านะ
บ่ได้เบิ่งหยัง เบิ่งแต่ยิ้มหีมาซื่อ
โอ้
อืม
จันจองเสื้อดำนี่ว่ะ เสื้อดำลายเยอะนะ
ถึกเดียงซะเนาะ
อืม
YouTube กูนี่
มันไอจังสิบ่ยั่งนี่ล่ะอีนั่นก็ได้เสียงไอ
อืม
เลี้ยงแท้ๆเลี้ยงแท้ๆ
เสียงมันไอโอ้โอ้อยู่
อืม
ที่สันหนังสูบสูบยาอะไร
อืม
สูบซ่าเดี๋ยวนี้ สายเดียวกันเลยของหวานก็มีบอกมันนะ
สูบก็สูบอันยาเส้นเนาะ
ของหวานก็มีที่ตู้นั่นว่าเถอะ
ใช่น่ะ
ของเจ้ามันของ
ไม่อย่าง
อืมยาเส้น
ถึงสองที่นี่
ก็มีคนเนี่ย
ของเจ้า
จะเฝ้าว่าดี
ว่าเจ็ดสิบแปดสิบเหมือนเด้อน่ะไปเจอ
ยำมันหมดแล้วคน
แพงกว่ายาซองเหมือนเด้อ
นี่ไงเหม็นเต่ากันคนนั้น
อืม
ได้หมดแล้ว
เอาไหม
เอาป่ะ
อืม
เอาเอาไหม
ตั้งใจเอา ตั้งใจเดาดิแบบ
อิ่มแล้ว กล้องยังยังเดินกล้องอยู่เด้น่ะ
เหลือไหนเห็นยืนอยู่นี่ว่าสมมุติใด ว่าอยู่แหละ โอ้แหวนยืนยิ้มอยู่
ไล่สดเนาะ
อืม บ่ไลฟ์สดแล้ว
เอาป่ะ
เป็นว่า
ไปดิบ
เป็นว่าน่ากินทั้งช่วง
หือ หือ
บ่ได้เนี่ย
บาดแซ่บแต่ว่าคือรู้ว่า
เอามาแบบเงียบๆเนาะ
อืม
เนาะบ่โลแซ่บๆว่ะ
ปื๊ด
มันก็มีฮอดกระเทียมมันน่ะ
เก็บดอง
มันจะเฮียอะไรกันไกล
ฮัลโหลบ่ อืม
อืม
ให้เขาอยู่ครับ
นะ
หลาย
อันนี้ของของเป็นได
อ๋อเอาหมดก่อน เอามา ฟังไม่บอกนะ
ถ้ากินแต่หน่อไม้ปลาบ่กิน
อืม
บ่ให้ดอก
เป็นทางเหรอ
อืม ได้ใจด้วยนี่
ไก่เจียวไหม
อืม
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 ไปครับ
อืม ไปได้จันเดี๋ยวนะ
ผ่านไปแล้วยี่สิบนาที
ว่าอย่างว่า
อืม มาตอนนี้เขาโคตรเดียวอะ เขา ทำงานโคตรช้า
ซาได้ของบ่งวงนี่ล่ะเฮ็ดงาน ของเฮาไว้เด้อโดม
อืม
แฮงเก็บดอกไม้เนี่ยแฮงเร่งเอาเนี่ยโอ้ย เวลาเดินก่อนเนี่ย
เหลือไปไหน
ของของ อืมกินน้ำมันเบนซินแล้วบ่เนี่ย
อืม
อืม ผู้ใดเป็นคนโคราชนั่นบ่ อืม
ก็
น้อยๆบ่คนโคราช นั่น นั่นน่ะ เต้นยังๆมันน่ะ
อืม มันไปไหน
ลำพวงบ่ ตัวอยู่อำเภอใด ฮะ ตัวอยู่อำเภอใด
คุณพ่วง
นั่น
อืม
ตะกี้ตะกี้เราไปหาเสื่องแถวนั้นน่ะ
เฮ้ย
ไปว่ามา
ข่อย ข่อยนั่นน่ะ <laughs>
เรื่องไป อืม
ถนนมันเฮ็ดดีแล้วบ่ถนนจากชุมพวงไปลำปลายมาศอ่ะ หือ
บอก
บ่ดีบ่
จาก จากรับจากคนที่เขาเขตแล้วไม่มาดอ่ะมันดีๆเบิดอยู่แต่ว่าเขต
อืม
ทางโคราชทางมาเนี่ยบ่ดี บ่เฮ็ดใหม่นะ
ก็บ่เส้นนั้น พี่ไม้ไปหินดาดสี่เลนหมดเลย
บ่เฮ็ดอยู่น่ะ คุกขาเบิดแล่นรถใหญ่แล่นดุ
คู่มือนะ
แม่นนะแต่ว่าตอนนี้บ่ได้กลับบ้านเที่ยบ่ฮู้กันว่าเขาเฮ็ดไป
ว่ามันแล้วนะเห็นเขาลง
ผมก็ยังงานอยู่กรุงเทพก็สามปีเนาะ
อืม
สามปีก็บ่ได้ไปทางจักเที่ย โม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 ลุกเร็วกินข้าวมาลุก อ่ะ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 แล้วคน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  คนน่ะ
เมียนมาเขาเด้ออย่าเมียนอะไรหรอกนะเมียนบ่ดึก
โมโม โมโมโม อ่ะกินกิน เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำหนึ่ง
โอ้บ่เบิด
บ่เบิดแล้วเฮ็ดไรอะ ต้องทอดจังเบิด
จำแรงอีก
หืม เจอกัน
สอง
ถ้ามันสามจะให้เบิดเด้อ
กินอะไรกินเข้าไป
ไว้นี่ก็ได้กองเขาถือไปบ่เบิด
กินเข้าไป
กินแล้วนอน อืมใส่ตู้เย็นไปคืน
ดีแล้ว